สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ พามาชมรถไถรุ่น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ รถขนาด ห้าสิบ แรงคันนี้เป็นรถไร่นะครับ แต่ก็จะมีเก็บภายนอกนะครับ นิดหน่อย แต่พื้นฐานโดยรวมแล้วก็คือรถอยู่ในสภาพเดิมนะครับ สีตัวพวกนี้เดิมนะครับ ท่อนคลัตช์นะครับ มีตัดแล้วนะครับ เปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนคลัตช์ไป สีล้อหน้ามีเปลี่ยนนะครับ ยางหน้าเดิม ยางหลังเปลี่ยนใหม่นะครับ ซุ้มล้อซ้ายขวามีเก็บสีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ สติกเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะครับ ด้านท้ายเดิมๆนะครับ ซีลล้อซ้ายขวาไม่เคยเปิดนะครับ ด้านท้ายสวยเลยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มาร์กโรงงานก็ยังอยู่นะครับเนี่ยครับ ดูใกล้ๆนะครับ มาร์กโรงงาน ด้านท้ายไม่เคยแกะนะครับ ซีลล้อหลังฝาบนนะครับ ไม่เคยแกะโดยรวมคันนี้ก็ถือว่าสภาพดีนะครับ มาพื้นฐานเดิมๆ มีเก็บพวกภายนอกนะครับนิดหน่อย รถใช้งาน หนึ่งพัน กว่าชั่วโมง เครื่องก็เป็นเครื่องเดิมนะครับ เครื่องยังไม่เคยแกะ คันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ใบดันแล้วก็ผานบุกเบิกนะครับ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้ลูกค้าติดเทอร์โบนะครับ เครื่องดีนะครับ น้ำปกติไม่ดันนะครับ เครื่องไม่มีไอส่วนเทอร์โบนี่ถ้าเกิดลูกค้าจะให้ถอดออกก็ได้นะครับ แต่ผมว่าใส่เนี่ยรู้สึกว่าขับดีกว่าของเดิมนะครับ รู้สึกว่าวิ่งแบบทันใจกว่า เครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดง่ายนะครับ เครื่องปกติ ระบบเกียร์ shuttle แปดเกียร์เดินหน้า แปดเกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ท้ายปกตินะครับ ไม่หอน น้ำหนักพวงมาลัย หมุนซ้ายหมุนขวาปกติ น้ำหนักคลัตช์ น้ำหนักเบรกปกตินะครับ วิ่งดีนะครับ มีอุปกรณ์สองชิ้นใบดันผานบุกเบิก ราคานี้ก็ รวมเอ่อ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็พวกกรองนะฮะกรองเครื่องกรองโซล่ากรองไฮดรอลิกอะไรต่างๆ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ ค่าขนส่งลูกค้าอยู่ไกลนี่โทรมาคุยได้เลยครับ อาจจะฟรีค่าขนส่งนะครับ สนใจนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ขอบคุณมากครับ